เอาเลยอ่ะ มั่วเลยใช่ไหมได้กี่ตัวแล้วโอ้โหกดทั้งนั้นเลยเหรอ โอ้โหของจริงหลังจากที่เราไปงมอยู่ในท่อนานเนี่ยเราดูหน้าท่อกันดีกว่า
โอ้โหไม่แปลกใจเลย
หมาใช่ไหมนะโอเคนะได้ละครึ่งถัง60 ลิตรนะครับ ดูก่อนนะ แก๊งนี้ก็กำลังไปทางนี้
เออนั่นแหละเออเข้ามาเลย
ตรงไหนวะ โอ้โห
ไม่ถึงครึ่งเลยโอ๊ตเอ้ย้
โอ ยปลาไปหมดเลย แต่ว่าฝูงใหญ่มากเลย สวัสดีท่านผู้ชมด้วยครับผมสวัสดียามสายครับเที่ยงแล้ววันนี้ก็อยู่กันที่คลอง <coughs> เส้นไปนครปฐมนะครับจากท่าเรือกาญจนบุรีนะครับก็หนองเหลื่อมครับที่นี่ก็น้ำปิดนะครับน้ำแห้งเมื่อคืนนะครับปิดแค่ท่อนล่างนะครับก็ได้รับข่าวจาก FC บอกให้มาเราก็เลยมากันนะครับผมก็หายไป 2-3 วันครับเป็นไข้ไข้รับประทานนี่ก็เพิ่งหายก็เริ่มมาเลยหายปุ๊บลงน้ำปั๊บเลย รู้เรื่องเลย โอ๊ตบานไปแล้วนะไม่ค่อยบานอะไรแต่ก็น่าจะได้ตัวอยู่ เยอะอยู่นะ
มันเกี่ยว
นี่เป็นแห่ห้างว่ะ
<coughs> ยังต้องแห่ที่ป่าพวกนี้ แต่แกงเมื่อกี้ใหญ่มากเลยนะ
โอ้ยเยี่ยลุด อ๋อโดน ว่าลุด เฮ้ยเฮียโดนตัวน้อยโดนตัวเล็ก
โดนด้วย อันนี้มากับโอ๊ตแล้วก็อาร์ตนะอาร์ตก็ยิงปลาเล่นตรงนี้
เก็บปืนแล้วกูเอาแห่ดีกว่า
ยิงโดนด้วยเหรอ
โดนปลาซ้อยอ่ะดิ
ไม่ธรรมดาเว้ย ตัวแค่นี้ยังยิงยังไม่ธรรมดาเว้ย <laughs>
เอาปลดเลย
ปวดไส้เฮีย อ่ะไปดูในแห่กันดีกว่า ลงเลยดีกว่า
นี่ไง ยาว
นี่ครับระดับน้ำระดับน้ำ ระดับน้ำแค่นี้เองไหนได้ปรากฏแล้ว
ปรากฏต้องไหนตัว
เหรอที่ว่านเมื่อกี้นี้นะ
นู่นนะว่ายนู่นนะ
ไปจับมา ขาตั้งไม่ได้ลงมา ตั้งไม่ได้ด้วยเพราะว่ามันเป็นปูน ไปจับไปอาร์ตมาช่วยจับดีกว่าไม่ต้องยิงแล้วไปไหนวะ
ปรากฏอาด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 
น้ำแข็งมาใช่ไหม
เฮ้ยไม่ได้ซื้อเลย
เจอแต่นี้ก็แพงอะ โอ้ยนี่นะแล้วกดไว้เนี่ย เฮ้ย
กดไว้เลย
แม่เชือกผูกไว้ตอนขึ้นมั้งเลยเหรอ
ฮะ
แม่เชือก
โอ้ยอาร์ตมาช่วยกันเพื่อนเดี๋ยวก็พอแล้ว
ฮะ
มาช่วยกันเพื่อนเดียวก็พอแล้วเนี่ย มันนานนะ ก็จะหมดเนี่ยมันนานนะ
เนี่ยเขาเอาไปตกปลาไม่ใช่เหรอ
เออปลาเหยื่อ
เอาพื้นข้าวมงคลมาตัวเล็กเลย
มันไม่มีที่เทียบกล้องไงถ้ามีที่เทียบกล้องก็จะ จับได้อยู่ นี่มันไม่มีอ่ะ
ใส่หัวไม่ได้
ใส่หัวแล้วมันมึน
ใครมึน
คน <laughs> นี่ละมึน เรานี่ละมึน
อ้าวนี่มันอยู่นอกแห่นี่ว่ะ
ให้ห้างไว้ห้างไว้วัน ปลาใหญ่จะได้พัน
ไอ้ร่องปูนมันเสียบได้ป่าวะ
โอ้ปรากฏพรุ่งนี้โอ๊ต
ไม่น่าเสียบได้ฮะ
นี่ก็ปลาเล็กๆเต็มเลยนะครับปลาสร้อยปลาคุ้งนกเขานะครับนี่ปลากดปลาสร้อยนกเขา
ไม่เอาจริงนะแห่ห้างนะ
เป็นมีปลากดว่ายอยู่ในนี้หลายตัวอยู่นะ แห12 ศอกนะครับนู่นปลาอยู่หน้าหมดแล้วว่ะ ไล่จากข้างล่างไปไหม โอเคไปโอ้จะไล่เก็บไปเรื่อยๆนะตรงนี้ผมเสียบกล้องไม่ได้นะเรื่อง
ปลาสูด ปลาสูดปลาสูด ไม่มันไม่รู้จะหนีไปไหนอะน้ำมัน
หว่านไปหว่านมาตรงนี้ปลาไม่ค่อยรวมฝูงนะครับ ก็หว่านครั้งสุดท้ายได้แค่นี้นะมีช็อตนี้ที่ได้เยอะนอกนั้นก็ทีละนิดหน่อยๆก็เลยไม่ได้ถ่ายนะครับนี่ช็อตนี้ได้เยอะอยู่ ก็เดี๋ยวย้ายที่นะครับนี่ก็พอได้อยู่แล้วนะ2 กิโลแล้ว ย้ายที่ตรงนี้คนเยอะเกินไปน้ำขุ่นมองไม่รู้เรื่องเลย เป้าหมายต่อไปนะครับก็หน้าท่อนะครับตรงนี้เรียกว่าหนองงูเหลือมนะก็มีน้าฝั่งนู้นนะ3 คนเขาเข้าไปในท่อนี้3ท่อแล้วนะครับเขาได้ปลามาเยอะเหมือนกันครับประมาณ10 กิโลนะครับก็บอกข้างในกิ่งไม้เยอะครับก็ อาร์ตก็อยากลองนะครับ <laughs> อยากเข้าไปดูมั่งครับซึ่งมันจะยาวไปถึงฝั่งนู้นนะท่อนี้ครับมันยาวไปถึงนู้นเลยนะถึงประตูน้ำตรงนู้นนะ ลึกอยู่นะครับก็อาร์ตบอกเดี๋ยวให้ผมรอดูตรงนี้ก่อนเดี๋ยวไม่ต้องลงไป เราดูก่อนว่ามันจะ work หรือเปล่า เดี๋ยวจะเข้าไปกับโอ๊ตทั้งสองคนนะซึ่งมันมีกลิ่นเครื่องในวัวเยอะมากนะครับ
มึมเลย
อะไร
อะไรนะครับ
อะไรอาร์ตทำอะไร อาร์ตทำอะไร
ชี้แห่
นี่นะบอกรูแรกนี่ไปเยอะ รูนี้
ลูกนี้ปาก
อ่ะเราเข้าไปดูกันแล้วกันนะ แห่7 เซนนะครับแผ่เอ็นเกลียวลงไม่ได้เดี๋ยวพันมั่วหมด นี่นะความลึกของท่อนะครับ นี่ <laughs> เราใต้ทางรถไฟไปฝั่งนู้น เดี๋ยวเราดูกันตอนเขาออกมา เราไปร้านค้าก่อน
เหี้ยตองไม้กดปากดิ้งคลูเลยเหี้ย
ออกมาแล้วครับผมมาดูผลงานก่อนแหเอ็น7 เซนนะครับ
โอ้โหไม้ทั้งนั้นเลย
เสียงสะท้อนดีแท้
ปรากฏใหญ่ขาด
มีปรากฏใหญ่เหรอ ถึงขนาดคาดเลยเหรอ จริงป่ะ
พวก ไปสั่งกับว่ามาตวง
เดี๋ยวสั่งก็ว่าได้ใหญ่เวลา
เนาะ นายตกลงได้มา3ตัว ไอเอ็น ไม่ได้
มันไม่อยู่ตาปลาเล็กมันเยอะ
ก็นาเขาบอกปลาเยอะแต่ต้องงมเอา
เอาเอ็นเกลียวดีกว่า
นะเราลงไปงมกันข้างในเลยดีกว่าครับ
เราได้มา
มองเห็นว่ามันมืด
3ตัว
อันนี้ออเดิร์ฟ เซิร์ฟเซิร์ฟเซิร์ฟ
เอาแห่เอ็นเกลียวให้หน่อย
เอ็นเคียวนะโอเคไป
เดี๋ยวอันนี้ไปเก็บ
ก็ต้องขึ้นไปเก็บอยู่ดีแหละ
เฮ้ยไม่ต้องเอาวางไว้นี่แหละเดี๋ยวค่อย
เดินมาเอาแห่เอ็นเกียวครับเขาว่านก็อยู่แค่ทางหน้านี่ครับ ได้เลยปรากฏ กี่ตัว
แล้วตามแล้ว ออกแค่ไปตัวแล้ว
เมื่อกี้ก็เห็นตัวใหญ่มันขึ้นหลายตัวอยู่ข้างหน้าเนี่ย โอ้ป่ามันออกอยู่หน้านี่เหรอ ไปมุดในท่อได้3ตัวได้ตรงนี้เหรอนี่ไปเอาเอ็นเกียวให้แล้ว โอ้ตัวใหญ่นะซ็อกเกอร์
เฮ้ยวิ่งมาตรงตีนตัวแล้ว
โอ้
วิ่งมาตรงอีกตัวแล้ว
ปรากฏหน้าท่อ
นี่
นี่เอาไปนะกินได้เอาไปเถอะ กินได้ เห็นประเทศนอกเขาค่ายเป็นร้านเป็นสั้นเลยนะ
วิ่งมาตรงเรื่อยๆว่ะ
ปรากฏเหรอ
ผมกี้ตัวใหญ่ออกแห่ไปตรงนู้น
นั่งเที่ยอะไรโอ๊ตเนี่ย
แห่ไม่ดี
ที่ขึ้นเนี่ยมันคือปลาอะไร
ก็กูเห็นมันขึ้นอยู่ กลายเป็นมีปรากฏอยู่เฉยเลย
มันมีตัวใหญ่อยู่
หอมลงแล้วเรา ดูที่เขายังงมกันไม่เลิกเลยครับ น้ำแค่นี้ <laughs> สบาย ไหนได้กี่ตัวแล้วโอ้โหกดทั้งนั้นเลยเหรอ โอ้โหของจริง
เมื่อกี้ตัวใหญ่
รุดไปอะไร
ไอ้โอ๊ตทำรถไป
ในนู้นนะที่ว่าขาดตัวใหญ่
ตัวถึงโลเปล่า
ตัวเป็นโลอ่ะ กำตัวแล้วปึ๊ดนึกว่าไอ้นี้สักว่า
เดี๋ยวเขาไปเอาไหมมันก็อยู่ในนั้นแหละอ๋อมันก็มองเห็นนี่ว่าเดี๋ยวกล้องเข้าไปได้โอเค
ได้ข้างในสว่าง
สว่างไง นี่อะไรกดเดี๋ยวเหรอไม่ใช่
ตะกุม
ไอ้ตาโต
ตาโต
ในวังอะตกได้บ่อย ป่าห้า
ชอบติดตะกอตะข่าย
ลูกกระตาอยู่แบบนี้หมดแหละ
หมดยัง
ไล่ต่อไม้อะ ไล่ตรงต่อไม้
ทอนเข้าต่อไม้ปะล่ะ
น่ะ
ต่อเนี้ยต่อใหญ่นะ
เอาดิ ลากครอบเลยเดี๋ยวลากจากปากนี่แหละครอบไป หมดแน่เปล่า
เอาเอ็นเกียวเปล่าจะได้ดีง่าย
เฮ้ยมันเป็นต้นไม้เลย
ต้นไม้ใหญ่
ไหน
เราเก็บ
หน้านี่เหรอ
เฮ้ยโอ๊ต เดี๋ยวเราไปเล่น
ตะกับเอาไหม
อื่นก่อนดีกว่า
เอาไหมตะกับเนี่ย
เดี๋ยวเราไปเล่นท่ออื่นดีกว่านะปล่อยตรงต่อไม้ให้มันเข้ามาสุกก่อนดีกว่า นี่โอ๊ตลากเข้าไปใต้นี่
ช้อนเลย โอ้นี่ครับกลิ่นแรงๆมันมาจากไอ้นี่เองครับ ไส้วัวครับไส้วัว
แค่นั้นทำ
ไข่ของข้าววัวแล้วโอ้โหที่
แค่ไม่เลย
อะไร
ทางนี้ไม่
ไม่เหรอนี่เหยียบแถวนี้ไม่มีเลย
เข้าไปกินไปนะ
มันเลาะตีนปลาอะไรวะเนี่ยปลาตะเพียน
ดันขยะไปแล้วไปงม มีดาราอยู่สองคนงมเข้าไป
อ้าวปลากระมัง
กำมัง นี่เอาตรงตีนนี้มันมีขยะด้วย
อีกตัวหนึ่ง
ตรงตีนนี้มันมีขยะเอาออกไปก่อน
จับไป
วับกำมังกำมัง
ปลาอะไรไม่รู้ ปลากระมัง ลื่นๆน่าจะเป็นตะเพียนทอง
นี่อาร์ตเอาตรงเท้านี่ก่อน ตรงเท้ามันมีขยะอยู่
ไอ้วะ ล้วงเข้าท้องไหนวะ
เนี่ยตรงเท้ามงคลเลยเนี่ยมันมีขยะอยู่ อีก มันก็มีปลาลูกดิก
โอ้โห ร่างมันทิ่ม
อะไร
ไอ้ยอกก็ดิร่างมันทิ่มอ่ะ
ยอก ยอกใหญ่ ยอกตัวยังกระเพียน
เราก็ร่างมันทิ่ม
ยอกตัวยังกระเพียนเนี่ย
ตอนแรกเขาก็ปากกระมัง
นี่ปลาอะไรอ๋อกระสูบปลาดุกดิกเมื่อกี้
มันมีชนแล้วมันก็ออกขา
เรามีประโยชน์เนี่ยถือถุงเนี้ย
เหล็ก
มีเก้าอี้อยู่บนตัว
เหล็กกันชนรถได้
แต่ปรากฏอ่ะน่าจะออกมาข้างนอกนี่แหละ
เอามีดเมื่อกี้ตัวหนึ่ง ที่เยียบอยู่นะ
เราปิดไปดิ
เฮ้ยตะเพียน
เอ้ยปลาใหญ่อย่างนั้นวะโอ้ปลาตะเพียนมันอยู่กับขยะ
มันอยู่กับไม้ลอยๆ
นี่กลับไปไม่ทราบผมนี่เน่านะบอกเลยนะ
โอ้โห
สะสิ
กลับไปแป๊บเดียวก็เน่าแล้ว <laughs> นั่งรถเข้าไปก็เน่าแล้ว
ปรากฏเลยไม่ได้เลยเหรอ เฮ้ยเจอแล้ว นี่
เฮ้ยตัวนี้ช็อตแน่ว่ะ
เฮ้ย ใช่ปะ
ได้ว่ะตีแน่
อู้มาแล้วปรากฏเริ่มมาแล้ว
โอ้ตีแน่อยู่ไหนวะ
ตรงตีนมงคลอีกตัวหนึ่ง
ตัวนี้ช็อตแน่
มันไปไหนแล้ววะลูก กินชนอยู่ปุ๊บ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  มันไม่อยู่ไงถ้าเป็นเอ็นเกียวมันพันติดแล้ว
ถ้าเกิดเป็นเอ็นเกลียวกับขยะก็ติดแล้วเหมือนกัน ตัวติดเลยขยะ
เราเอาอันนี้ซาวปลาใหญ่ไปก่อน เอ็นเกี่ยวแล้วก็รวบที่นั่นช็อตแน่
ช็อตไหม
ช็อตไหม
ไม่ช็อต
ไม่ช็อต
อ้วนเฉยๆอ้วนเฉยๆขาอ้วน
ไม่ช็อตอะ ปลาตะเพียนมันก็สั้นอยู่นะ ตะเพียนข้าวตัวนี้
ก็สั้นอยู่แต่ไม่ถึงว่าจัด
เบอร์สอง
โอ้ไม่ต้องไปไหนเลยครับยังไม่ได้เข้าท่อจริงๆจังๆเลยครับ ได้มาเพียบแล้ว ปรากฏมีตัวเดียวเองเหรอ ต้องมีอีกดิ
โอ้โหหลุดดิ
อะไร
ปรากฏ
เอ้า เขาหลุดมือ
เฮ้ติดอะไรวะ น้ำก็เหม็น เราก็ไม่อยากจะรับ
อ๋อตรงนี้กองขยะเหรอ มีขยะบนไม่ว่าข้างล่างเป็นกองขยะอีกเหรอ
ตอนแรกมันล็อกค้างแล้วล็อกออกหมดเลย
โอ้ตัวล็อกกำแพงเลยปรากฏเนี่ยจะบอกให้
นู้นนะไอกองนู้นนะน้ำตึง
โอ้โห <laughs> มาแบบซุ่มๆ
ก็สะใจ <laughs> ไปมัวอยู่ตรงนั้นต้องนาน
<laughs> ไปว่านอยู่ตรงนั้นต้องเป็นครึ่งชั่วโมงนะครับ
แต่ว่า
มาตรงนี้ work เลย
ยังไม่โดนยา ถ้าโดนยาหมดไป
ยังแต่โดนช็อตแล้วเมื่อคืนนะ
โอ้ยมันปลดยักษ์เถอะวะ
ไอ้กดแน่เลย
ฟังในนู้น
นี่ไงปรากฏ นะเราบอกแล้วต้องรวยปรากฏกินเครื่องในวัวนะครับ <laughs> ปรากฏกินเครื่องในวัวอยู่ในนี้เพียบ โอเค นี่นะ ผลงาน <laughs> ผลงานตรงนี้นะ
ตู้นี้ไม่ได้เหรอ
แก้วเลยเอ้ยนี่สังกะว่าดีกว่า
ลง
ลองว่าตรงนี้อีกทีปะล่ะ
เดี๋ยวค่อยทำ
เดี๋ยวเราไปไล่
ก็สรุปเดี๋ยวเอาแห่นี้เข้าไปก่อนนะ ฮะโอเคเข้าไปในนี้กันนะครับผม ไปละไป
เนี่ยมันโดนทุกอย่างไอ้ช็อตเกอร์แทบน็อก
รักแค่ระยะมันแล้วก็ครอบแล้วก็งมไปเรื่อยๆ
เอาเงี้ยตึงแล้ว
เนี่ยตีนแห่อยู่ที่มงคลนี้นะ
แห่ยาว
ติดอะไร
เฮ้ยโอ๊ตครอบ
ครอบวุ๊บต้องมีของใหญ่แน่เลย ชนแล้ว
ไม้ทางหลัง
ชนข้างปึ๊กเลย
โอ้โหดูไม้นี่เลย นี่อะไรจะล้างเขาไม้
เดี๋ยวไล่ตีนก่อน ตรงนี้อะไรดีกระสูบนะครับ โอ๊ตมีอะไรโชว์ เดี๋ยวต้องไปตั้งหลักก่อนย้อนแสง เฮ้ยไม่ต้องไปไหนแล้ววนไปแถวนี้ก็รวยแล้วเนี่ยจริง อยู่สี่ท่อนี่ก็รวยแล้ว
วันนี้อยู่แค่ตรงนี้แหละ
เออ
ไม่ได้แล้ว
ไม่ต้องตากแดดเลย
หากินในร่มเนี่ย หากินในร่ม
เล็กมั่งใหญ่มั่งปะปนกันไหม
เราเหงื่อติด
กดแน่เลยกดแน่เลย
กระตู้
ปวดช้าแน่
หัวมันทะลุตาไปแล้วมันเอา
เขาไปที่กอง
นี่ไงไอตัวชนเนี่ยเหรอ
เฮ้ยใช่ชนตัวใหญ่นะ
เหรอ
บุ๊บเลย ไม่รู้อ่ะ
มีไหม
รอบแรกได้กระสูบ2ตัวนะ
ปากกระช่อง
ข้างล่างนี่ไม้ทั้งนั้นเลยเดินเหยียบนี่มีแต่ไม้นะครับไม้แผ่นไม้กระดานไม้อะไรเยอะแยะหมดเลย
ไม้กระดานไม้ต้นนี้
ไปรอบต่อไป
ของไม้มันล้วน
โอ้ยอันนี้กองนี้ไม่ได้ครอบใช่ไหมตอนนี้ นี่คืออะไรเนี่ยฟอสซิล
คอไปเมื่อกี้
ผมบอกวัวเอ้ย
แค่อีก ใกล้ไม่เลย โอ้โหไม้ โคตรไม้เลยว่ะ
เฮ้ยไม่ครอบเหรอ มันต้องครอบเลยนะ
ครอบไปเลย
เออ
เดี๋ยวไปครอบมา
น้ำตื้น
ปัดไปห้ามงคลเยอะ
โอ้โหนี่นอน นี่เรามาหากินกันนอนเหรอนี่
ป่าติดหัวหนูเก็บเลย
มีไหม มีป่าไหมเนี่ย
มี หัวหนูอะไร
ออกได้ไงวะ
ตะเพียน
ไปทอดอยู่หน้าภาคทางอยู่ดีว่าอีกว่าไปไล่ออกไปหว่านข้างนอกอย่างเดียวดีกว่า
ทำน้องไปง่วงว่ะ
เน่าด้วย
ไม่
เน่าด้วย
ไม่เข้าแล้วเข้าแล้ว
ไม่เก่าแล้ว เข้ามาจนสุดแล้วครับผมได้ป่าไหม ได้กระสูบอีกตัวหนึ่งไม่คุ้มเลยครับ จะไปปั่นได้ น้ำเน่ามากนะครับเหม็นมากเลยนี่หนอนเต็มกระแพงเลยนะครับ หนอนเต็มกระแพงไม่เอาไปดีกว่า นี่ครับหนอนทั้งนั้นเลยนะ เนี่ยหนอน
ไปนะ
มาเรากลับออกมาแล้ว
ปลาเราก็ได้เยอะกว่า
เหม็นชิบเป่ง เหม็นชิบเป่งเลย
เอาแค่ที่เขาไป
เอาอะไรดีวะ
ไหนปลาดุกเอ้ยตัวดีนี่ว่ะ
มีทุกอย่างขนมขนุน
ปลาดุกไอตัวไซนี้ป่ะที่ไว้เกี่ยวตกชะโดกันนะ
อือฮึ
ดุกกับดุก เข้าไปได้มากี่ตัวสี่เนาะไม่ work เลย เข้าไปอยู่นู่น นะ
เฮ้ยยาสลัดท่านนี้
เฮ้ยวางข้างหน้าไหม
เราก็ต้องพอดิ
วางข้างหน้าไหมดีกว่า
เดี๋ยวก่อน
ลื้อก่อน
รื้อก่อนรื้อแล้วก็
มาเทข้างนอกก่อน เอาไหมที่เดิมที่ได้ปลาเยอะ เพื่อมันออกมา
แปะเอา
ล็อกครอบเลยใช่ไหม
สุดมันก็โดนกูจนได้
เจอแล้ว
เดี๋ยวนะ
นี่ <laughs> วางอยู่ข้างหน้าดีกว่าเข้าไปข้างในอีก
เดี๋ยว
น้ำก็เย็นเหม็นก็เหม็น
เดี๋ยวเอานนเข้าท่อกลาง เข้าได้อยู่
น้ำก็เย็นเหม็นก็เหม็น
ยังก็หายาก
แต่ไม้
อยากกลางสุดๆเลยนะมึง
มาแล้วกดครับ
ขนาดตัวขนาดนี้ยังหายากเลยอะคิดดูดิ
น่าอะไรอีกตัว
มีตัว เมื่อกี้โดน
ก็คิดว่าตัวขนาดนั้นยังหายากเลยอะ
มันเอ็น
ได้เดี๋ยวดีได้เยอะ ผลประกอบการ
ผลประกอบการของเรานะครับ นี่หน้าท่อ
เดี๋ยวจะได้เยอะกว่าเขาอยู่ล่างรถ
<laughs> ผลประกอบการหน้าท่อนะ
ตัวเป็นตัวครับ
ทำหากินครั้งต่อไปด้วยแห่เอ็นเกลียวนะครับก็จะได้ปลาเยอะหน่อยนะเพราะมัน3 เซนครึ่งเอง แต่ว่าถ้าเจอขยะเราก็ต้องยอมนะครับ
มันก็จะงอมหน่อย
<laughs> มันต้องยอมนะครับ
มันก็จะนมๆหน่อย
ก็จะงอม
อันนี้โล่งเหรอมั่นใจเหรอ12 ซอกนะลากได้ไกลอยู่ไป
ไม่เจอปลาใหญ่เลย ไม่มีจริงด้วย
ครับ แล้วคือแค่นั้น
นี่ไง โอ๊ตที่ตีน
อะไร
ไม่รู้
เล็ก
ไม่รู้ที่ตีน
มีปลาอะไรเกี่ยว
เฮ้ยตัวดีตัวนี้ตัวดี
ปรากฏ
ปรากฏนะ
เชื่อป่ะนี่ดูลูกโซ่เลย้
โอ กดใหญ่
ดูลูกโซ่เลย
เหยียบเต็มๆเลย แทบหลุดเลยเหรอ
เนี่ย
นี่ไงโอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่ พยายามหามุมที่มันมองเห็นนะ <laughs> มืดเหลือเกิน โอเคได้ปลากดใหญ่หนึ่งตัวลากเข้ามานี้ มัน
น้องมีคู่ไหม
ข้างหน้าประตูเนี่ยครับมีคนก็เอาตะคัดขวางไว้แล้วก็
ลาก
คนเต็มเลยนะ
ลง
หว่านแหกันอยู่ข้างหน้าเนี่ย ก็คงจะรอจากป่าที่ออกจากนี้ไปนี่แหละ
ถ้าก็เป็นประตูมันปิดอยู่นะ
มันไม่ปิดอันนี้มันไม่ปิด
บังเลย เดี๋ยวเราไปลากเข้าต่อยใหญ่กว่า
ไม่จริงๆเราต้องมีตะคัดพื้นเล็กมาขวางไว้ก่อนแล้วค่อยลากมา
โอ้
เราไม่มีลากออกมามีอะไรแถมไหม
กดออกก่อน
ฮะ มีอะไรแถม มีปลากดแถมอีกตัวหนึ่งอะไรปลากดหินแล้วเนี่ย กดหินนะเลี้ยงตู้ก็สวยดี
ปล่อยมันไปไอ้เจ็บช้ำ
ปลา แถมช้างอีกหนึ่งตัว ว้าวไม่คุ้มเลยเป็นเกี่ยวเข้าไป
มีดูกเพียบ
ดีนะยังดีที่มันโล่งนะรูนี้
มีกระดูก
ต่อไปรูต่อไป
เพียบ
7 เซนเหมือนเดิมดีกว่า
เลย
ที่เดิมวาน วับ <laughs> นี่ครับล็อตสองเอามาเทก่อนยังไม่ได้งมเทก่อน <laughs> ฟิตฟิตฟิตดีนะเมื่อกี้ได้ปลากดใหญ่ไปตัวหนึ่ง อันนี้ทาง60ใช่ไหม น่าจะใช่ นี่60นน80
น่าจะใช่
โอเคนะได้แล้วครึ่งถัง60 ลิตรนะครับ ซ็อกเกอร์เนี่ยตัวใหญ่เอาไปกิน นี่เนื้อทั้งนั้นข้างหลังนี้นะ หลังนี้บ้องตัน โอเคนี่กดใหญ่ <laughs> ไปลุยกันต่อ โอเค หลังจากที่เราไปงมอยู่ในท่อนานเนี่ยเราดูหน้าท่อกันดีกว่า
โหแปลกใจเลย
หมาใช่ไหมเนี่ย หมาเน่า1ตัว2ตัว3ตัว4ตัว โอ้โหเมื่อกี้เราอยู่กันในนี้นะ โอ้โหเฮ้ยป่านี้ใหญ่เว้ยอยู่นี่เว้ย หาปลาขึ้นตัวเบลเลอร์เลยว่ะ ปลาขึ้นช่องแรกตัวเบลเลอร์เมื่อกี้นี้ โอ้โห4ตัวเน่าอยู่นี่นะครับปั๊ม <laughs> หมาเน่า นะ
ได้กดใหญ่ตัว
<laughs> โอได้ปลาเหรอ จะสั่งอยู่นี่เลย ไป เอาเว้ยปลาหมาเน่าในโลกวันนี้
ข้างล่างเนี่ยเขาใส่กันได้
ไหนกดใหญ่ ไหนกดใหญ่ เนี่ยเหรอ ครอบดิ เอากอนนี้เลยใช่ไหม
วิ่งกลับมาเนี้ยตัวฮะ
นู่นไงขึ้นอยู่นู่นไง ครอบเลย
มีว่าว
ปลาอยู่ในกอนี้แหละ
ดูก่อน
ในท่อลำบากแล้วเรามาเล่นข้างนอกดีกว่า
พอเริ่มหนาว
ในท่อไม่ค่อยประสบความสำเร็จด้วยเรามาเล่นข้างนอกดีกว่านะครับ ข้างนอกปลาดีกว่าอีก
เอาไง
โอ้โหนี่ไส้มันใช่ไหมเนี่ย อันนี้ไส้วัวเนี่ย ไล่ไม่ออกมาก่อนนี้ดีกว่ามั้งอาร์ต
วิ่งสวดวะ
มันมีปลาแล้ว
วิ่งออกนี้นี่มันไม่ไปโน้นหรอกโอ๊ตมันลงน้ำลึกอยู่แล้ว
เฮ้ยมีนี่ปลาทะลุออกมาเนี่ย
ปลาวิ่งออก
เออ โอ้นี่โอ้นี่กองขยะเยอะเลยนี่ อ๋อ ทางนี้ก็น้ำลึกอยู่นี่ว่า
วิ่งเลาะเลย
สุ่มลากนะ
นี่ปรากฏ
มีนะ เออมีนี่ นี่ออกจากท่อมาอยู่กองขยะนี่ป่า
เฮ้ย
ในท่อไม่ค่อยมีป่า
อะไรวะปรากฏ
ก็รู้เหรอ
เออออกตาเลยไม่น่าออกตานะ
อยู่ตา ไม่อยู่ตานะ
อยู่ว่ะ
แล้วตาเลยตรงนี้โล่งนี่ว่ะ
ลากเลยลากเลยลากเลย
อยู่ว่ะ
โล่งเหรอ
ไอ้เหี้ยออกตาใช่หรือเมื่อกี้นะ
<laughs>
ไม่น่าออกตานะตัวใหญ่เลย ตึ๊กเนี่ย เฮ้ย
โดนอะไร
กระแทกกระหิน ตาม เฮ้ยจ็อกเกอร์
นายปรากฏตัวเมื่อกี้ยังไม่ปลดเลย ยังอยู่ครบเว้ย <laughs> ซ็อกเกอร์น้อยว่ะ เอาไปหมดเลยทำร่วมกันไป อะไรมันมีปลาว่ายไปเหรอ นี่ถ้าเป็นสมัยที่เราใช้อวนกั้นนะ หรือหมดแล้ว อันนี้เราก็ทำตามกฎหมายหน่อยแต่ว่ากลางคืนนี้ก็คนช็อตเต็มนะประมงกาญจนบุรีนะครับ
วิ่งหลอกค้างเอา
ไม่ดูแล
นี่ไงปรากฏ
<laughs> เฮ้ยได้เว้ย ได้เว้ยปรากฏเว้ยใหญ่ด้วย
บอกแล้วมันอยู่ในนี้เนี่ย
มันอยู่ในนี้แหละเราลืมไม่ได้อะ
อยู่กลางติดกลางแห่เลย ติดอยู่กับจอมเลย
ใหญ่ด้วย เฮ้ยตัวนู้นยังไม่ได้เก็บเลย <laughs> อยู่แห่นู้นนะ
แห้งเหรอ
แห้งไปเลย นี่กดใหญ่กดใหญ่ แจ่ม
บอกแล้วมันอยู่ในนี้
นี่มันมากินไส้วัวเนี่ย อุดมสมบูรณ์เนี่ยนะแต่ละตัวอ้วนบึก ทั้งไส้วัวทั้งหมาเน่า <laughs> อ้วนบึก นี่อีกตัวนึงโผล่หัวนี่
ปลามีปลา
โผล่หัวอาร์ตเร็ว
มีปลาอยู่
มีหลายตัวโอ้ยหลายตัวนี่อีกตัว นี่อาร์ตนี่ผูดิ๊กดิ๊กนี่
ข้างหน้าแหละ จนกระดึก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  วิ่งไปข้างๆเต็มเลยอ่ะ
ค่อยๆลากเอา ตีนแห้งเปิด จัดใส่พวกไปก่อน
มีสองตัวสามตัวเนี่ยอยู่ใต้กอนี้เปล่า
ไล่ตีนอยู่
ตัว
แต่เพิ่มมาอีก2ตัว แจม แจมวานโล่งๆได้นี่แจมแล้ว
นะ
เอาเลยอ่ะ มั่วเลยใช่ไหม
เจตนา
ลากเลยได้ปะล่ะ ลากเลยก็ได้
ลากไปกองขยะนี่
ไปเจอเลยเหรอ เอ้า
ปลาอะไร
work ว่ะ
ลา
ไม่ต้องไปเข้าท่อเลยเออว่ะของจริงว่ะ
บอกมันอยู่ตามใต้ไม้เนี่ย
น้องแห่ด้วย
น้องแห่ด้วย
มันวิ่งช้าดิตัวเนี้ย
<laughs>
โอ้
ว่าไปแล้วเพิ่งจะว่ายมาชน
กว่าจะออกตัว
<laughs> โอ้ตัวใหญ่ด้วยปลาน้องแห่นะครับ แก้วไปเลย ในแห่มีไหม
นี่ไม่มี
ไม่มี
ลงว่ะ
ออกไม่ทันนะ
ลงว่ะ
มีติดกอยนิดหน่อยเดียว
มาไป
ไม่ชอบเลยเชือก
งมไปงมมาได้มา1ตัว5ปลานิล <laughs> โอเค
โอ้ย
ว่านมั่วๆนั่งหน้าท่อเนี่ยได้ป่าไหม ไม่ล่าข้างในทำไม <laughs> ไม่ล่ามันก็ไม่ออกมาใช่ไหมเราไปกวนมันมันถึงออกมา
โอ้ไปรอห้วนไปรอฟังตรงนี้
เดี๋ยวน้องก็ว่านไปเรื่อยๆนะผมไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนเริ่มรู้สึกเริ่มจะหนาวแล้ว <laughs> เหมือนจะไข้กลับแล้วเดี๋ยวไปเป็นตากล้องบนชายฝั่งดีกว่า ล็อต3ครับได้น้อยหน่อย
ฟังโน้นตะโกนเรียกตู่เลย
<laughs> โอ้นี่ครับซ็อกเกอร์ตาบตัวเบลเลอร์เลย ฝั่งไหนฝั่งนู้น
เบอะเลอเลย
ฝั่งนู้นมือปืนนะครับยิงตรงหมาเน่ากัน <laughs> อ่ะล็อต3เรานะครับ
ไปใครไม่รู้
ไปตรงนี้
โอเค ไปกันต่อ สรุปว่าไม่ได้ไปต่อนะครับ
เรื่องมากไปเลย
ผมเปลี่ยนเสื้อผ้าเสร็จน้องชวนกลับเลย <laughs> โอเคได้ผลงานมาแค่นี้ก็เป็นงานของอาร์ตกับ โอ๊ตนะครับก็ให้น้องไปทั้งหมดนี้แหละเพราะเราไม่ได้ช่วยอะไรเราไปถ่ายอย่างเดียวนะครับ นี่ครับ เกือบเต็มเหมือนกันนะ
ได้อยู่
ได้อยู่ได้นี่แหละท็อกเกอร์มาช่วยเยอะเธออยู่เยอะ
ซักเกอร์อะไรกี่ตัว3ตัว4ตัว
เดี๋ยวหลายตัวกัน5-6ตัวนะ
มันเป็น alien species
จะ เป็นสปีชีส์แล้วก็ปรากฏได้เยอะอยู่นะครับปรากฏอะเยอะเลยแหละ โอเคครับวันนี้ก็มันๆนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ